ทำบุญเสียก่อน หลวงปู่ทองอินหลวงพ่อทองอินว่าทำบุญเสียก่อน ค่อยยกประเคน ทำบุญตั้งใจ ดูใจ ว่าเพราะว่า ใจเป็นที่รวมของบุญ และบาป เรียกว่า ส่วนที่เป็นบุญ คือความดีใจดีใจสบาย เรียกว่าบุญ ใจไม่ดีใจวุ่นวาย สงสายเร่าร้อน นั่นเป็นบาป เพราะฉะนั้นทำบุญวางมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง กำหนดรู้พุทโธ พุทโธ นี่เรียกว่าวิธีทำบุญ ให้ สติ ความระลึกรู้ กับใจคือความรู้กลมกลืนกันอยู่ กับอารมณ์คำว่าพุทโธพุทโธอย่างเดียว ไม่ให้มันแวบไม่ให้มันแส่สายไป กับเรื่องการเรื่องงานอะไรต่ออะไรนั่นคิดมาพอแรงแล้วปรุงมาพอแรง คิดจนไม่รู้ตัว คิดเรื่องได้เรื่องเสียเรื่อง โกรธเรื่องเกลียด เรื่องสุขเรื่องทุกข์ อะไรต่ออะไรเรียกว่าสัญญาอารมณ์ คิดมามากต่อมาก ขณะนี้เดี๋ยวนี้ให้ คิดแต่พุทโธ พุทโธ นี่เรียกว่าวิธีทำบุญ คือใจดีใจสงบใจสบาย ทำทาน ทานังเมปริสุทธาที่ได้กล่าวแล้ว แล้วก็ทำเป็นประจำเป็นประจำมาอยู่แล้ว ทานคือการให้ พระพุทธเจ้าสรรเสริญ แม้แต่การทรงแสดง ธรรมะสอนพุทธบริษัททั้งหลาย พระพุทธเจ้าทรงแสดง ธรรมไปตามลำดับเรียกว่าทานกถายกเรื่องการให้การช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันการสงเคราะห์อนุเคราะห์ เรียกว่าให้ทานด้วยวัตถุ ให้ทานด้วยวัตถุสิ่งของช่วยเหลือ ใน ทานในพระวินัยท่านนี่ว่า ให้ทานปัจจัยสี่ ให้ข้าวน้ำโภชนาอาหารถวายอาหารบิณฑบาต นี่เรียกว่าให้กำลัง ผู้ให้ข้าว ชื่อว่าให้กำลัง และก็ให้ทาน ผ้าเครื่องนุ่งห่มมีจีวร สบงผ้าสังฆาติ หรือรวมเรียกว่าเป็นผ้าบังสุกุล แล้วแต่ท่านจะใช้แบบไหน ก็เรียกว่าจีวรทาน ผู้ให้ผ้า ให้เครื่องนุ่งเครื่องห่มเพื่อปกปิดกำบังเหลียบยุง ลมแดด จะทำให้ มีความสุขทางกายทาง ผิวพรรณ เพราะฉะนั้นท่านยังว่าอานิสงส์ผู้ให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะ จะเป็นผู้มีวรรณะงาม เหมือนนางอุบลวรรณาเถรี เคยให้ผ้าเป็นทาน มีผิวเหมือนดังดอกอุบล ไม่ต้องไปเปลืองเครื่อง สำอางเครื่องรูปไร่ เพราะมีอานิสงส์ของ การให้ผ้าเป็นทาน อยู่แล้ว นี่มีวรรณะผู้ให้ ที่อยู่ที่อาศัย ปิดบังลมแดดหรือให้ ยวดยานคานหามชื่อว่าให้ความสุข นี่ ให้ทานกุฏิวิหารโรงร้าน เพื่อเป็นที่ มุงที่บังกันแดดกันฝน ชื่อว่าให้ความสุขมีความสุขรวมทั้งหมดทั้งร่างกาย ผู้ให้คีรณะเภสัช ยาบำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ก็มีอานิสงส์เป็นผู้ไม่มีโรค ภัยไข้เจ็บเบียดเบียน เหมือนกันกับพระพาคุระ ท่านเคย ให้ยาแก่ ภิกษุสงฆ์จำนวนสามสิบรูปไปบำเพ็ญสมณธรรม เกิดโรคแพ้ดอกไม้ฤดูใบไม้อ่อนฤดูต้นไม้ผลิดอกแพ้อากาศ เป็นหวัดเป็นไอ เป็นไข้เป็นหนาว พระกุระท่านเป็นพระฤาษี บำเพ็ญตปะธรรมอยู่ ท่านก็รักษาพระภิกษุ ด้วยการให้ยาอานิสงส์ท่านเกิดมาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เจ็บท้องปวดหัวหัวไม่ปวดศีรษะไม่รู้เรื่องกับใคร อายุยืนยาวนานอยู่ถึงร้อยหกสิบปี ไม่เคยเจ็บเคยไข้ เมื่อถึงกาลเวลาก็ สิ้นลมปราณ เหมือนกันกับตะเกียงหมดเชื่อน้ำมันไฟก็ดับไปเองฉะนั้น ในการให้ทานในพระวินัย มีอานิสงส์ ศีล การปฏิบัติสมาทานศีลห้าแล้ว ประพฤติปฏิบัติ งดเว้นจากโทษห้าประการนั่นแหละเรียกว่าปฏิบัติ ไม่ทำโทษให้เกิดขึ้น มีมีสติสังวร ระวังสำรวมกายวาจาจิต ไม่ให้ยินดีในการทำบาปทำอกุศลนั้นนั่น นี่เรียกว่า ศีลไมย หรือศีลกถาพุทธเจ้าพรรณนานิสงส์ของศีลทำให้มีอายุ มั่นขวัญยืนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มี ถูกเบียดเบียนถูกคดโกง ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเพราะเราไม่ได้คดไม่ได้โกงผู้อื่นเราไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่น เพราะฉะนั้นจึงไม่มีใครมาเบียดเบียนเรา อันนี้สงส์ของศีล แล้วก็ สวรรค์ สวรรค์ ความสุขในสวรรค์สุขเพราะจิตใจ ไม่มีอารมณ์มันเป็นข้าศึกของใจ จึงว่าสุขเพราะภาวนาภาวนาให้ได้สวรรค์ ให้ได้ความสุขในสวรรค์คือไม่ วุ่นวี่วุ่นวายกับอารมณ์ปัญหาเรื่องโน้นเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นจึงกำหนดอยู่กับ การรู้ร่างกายของตนเองเนี่ยให้เป็นอารมณ์กำหนดรู้ได้อยู่ทุก การสถานที่ ในเมื่อร่างกายของเราอยู่ที่ไหน นี่จึงว่าภาวนาเนี่ยภาวนาได้ อยู่ทุกลมหายใจเข้าออก อยู่บ้านอยู่วัดอยู่อะไรยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด ภาวนาได้ตลอดคือการทำสติ รู้อยู่ในกายรู้กับการเคลื่อนไหวขณะนี้เราเดินขณะนี้เรานั่ง ขณะนี้เราบริโภคอาหารขณะนี้เรานอน ให้กำหนดรู้ ในกายของตนเองกับจิตให้กลมกลืนกัน เป็นปัจจุบันปัจจุบันได้ก็ใจก็ตั้งมั่นในการรู้สิ่งนั้น นี่ท่านเรียกว่าใจมีสมาธิคือมั่นคงอยู่ในอารมณ์อันเดียว และใจจะไม่ ฟุ้งซ่านไม่วุ่นวายกับอารมณ์อย่างอื่นก็มีความสุข นี่ได้สวรรค์ ได้สวรรค์ในการ ภาวนา ในการกำหนดจิตกำหนดใจให้รู้ใจรู้อยู่กับใจสติ ระลึกรู้อยู่กับ ความรู้คือใจของตน เรียกว่าเป็นอาการิโกไม่มีกาลเวลา ก็ทำให้ได้สวรรค์ ทำให้ได้ความสุขในสั้นสวรรค์กามทินนก พุทธเจ้าแสดงโทษ ของสิ่งที่พวกเราหลงอยู่นี่แหละ ความหลงนี่หลงอยู่ในหลงรักอยู่ในรูป เราหลงรักอยู่ในเสียงเพราะ หลงรักอยู่ในกลิ่นหอม ชวนชื่นจิตใจ หลงรักอยู่ใน รสแห่งผัสสะที่ถูกต้องสัมผัส ซึมซาบซาบซ่าน หลงอยู่ใน รสแห่งความสัมผัส จึงว่า หลงอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ หลงอยู่ในอารมณ์ที่เกิดกับใจ อารมณ์ที่ชอบใจ ก็หลง อารมณ์อารมณ์ที่ไม่ชอบใจก็หลง บางอย่างอารมณ์ที่ไม่ชอบใจนั่นแหละ ก็ไปคิดไปไข้ไปควรไประลึกอยู่นั่นอารมณ์ให้นึกพุทโธพุทโธ ไม่นึกหรอก ไปคุกคุ้นอยู่กับอารมณ์ที่ไม่พอใจไม่ชอบใจ เรียกว่าอารมณ์แห่งพยาบาท อารมณ์แห่งความ โกรธไม่พอใจนั่น ชอบนัก ชอบคิดชอบระลึก ชอบกำหนด เพราะฉะนั้นทวนกระแส ปัดอารมณ์ ที่เป็นเหตุให้เป็นข้าศึกนั่น ให้ไม่สบายออกไปเอาเรื่องที่ ให้เกิดความดีเกิดปิติเอิบอิ่มท่านจึงว่า จาคานุสติระลึกถึง ความเสียสละของเราสิ่งใดที่เราได้ เสียสละออกไปแล้วได้ให้ไปแล้ว ทำความเอิบอิ่มปิติยินดีเหมือนปุเรกชาดก มีผ้าผืนเดียว ได้ให้ทานแก่พระพุทธเจ้า ที่แรกจะให้ทานก็ยังมีความหวงแหนอยู่เอ๊ะให้ทานแล้วก็ไม่มีที่ไหนจะใช้ นึกขึ้นครั้งที่หนึ่งก็เอาชนะไม่ได้นึกขึ้นครั้งที่สองเอาชนะไม่ได้ พอตอนปัจฉิมยามนึกขึ้นเอาชนะได้ตัดสินพวดพลาดเอาไปเลยเรียกว่าสละ ความเสียสละ คือทานการให้หรือจาคะสละออกไป จากดวงจิตดวงใจได้ที่นี่เกิดปิติ เมื่อเอาเข้าไปถ่ายถวายที่พระบาทพุทธเจ้า เป็นเกิดปิติแทนความหวงแหน จึงได้กล่าวว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้วเราชนะแล้วเราชนะเอิบอิ่มซาบซ่าน ชนะความหวงแหนได้ให้ทานเพราะไม่เคยได้ให้ทาน นี่เรียกว่าการให้ทานด้วยความเสียสละภายในจิตจริงๆทำให้เกิดปิติซาบซ่านเป็นความสุขมีความสุขเพราะการให้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ได้มา ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ให้ทานทำทานได้สมาทาน ศีลและก็สังวรการไม่ทำโทษ แล้วได้ภาวนารวมจิตรวมใจกำหนดความรู้ความระลึกรู้เข้าสู่จิตใจชั่วคู่ชั่วขณะหนึ่ง ก็ยังดีเมื่อทำอยู่เรื่อยๆมันก็จะหลายขณะ ทำให้ต่อเนื่องกันเรื่อยๆจนไม่มีเวลา ว่ายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด มันก็รวมกันเป็น ธรรมที่ เอิบอิ่มซาบซ่านอยู่ภายในจิตใจนี่ก็เรียกว่าได้บุญมากได้อานิสงส์มาก ลำดับตอนนี้ไปจงตั้งใจแผ่ส่วนบุญกุศลรับพรพระสงฆ์จะได้อนุโมทนา ยะถาวาลิวหาปุลาปาริปุเรนติสากลัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสเมปุเรนตุสังกปา จันโนปนรโสยถามณีโชติ ระโสยถา โย วิวัชชันตุสัพพะโล โค สัตุมาเตภวัตวันตราย สุขี ที ฆายุโกภวะ นาสิเรสเนจังวุ ต จา โน จัตตา ธรรมา วัฏันติอายุโน สุขัง ภาลายโนวรโนทิโร วัน ปัสสนาตเมธาเว สุขังสุหติกาสติ อายุนัตวามลังวันนา สุขันจะปฏิภาณโน เดียหายยาสุวาโหติ ยา สันโธปปาสติภวะตุสัพพมังคลังลัก เนวตา สัมมาพุทธานุภาเวนัสนะภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลัก เนวตา สัมมาธัมมานุภาเว สนะโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลัก เนวตา สัมมาสังฆานุภาเว นะสนะโสติ ภาวันตุเต
พรมน้ำมนต์เลย
พรมน้ำมนต์หลวงพ่อดันพรมน้ำมนต์